คิดไปก็เป็นทุกข์ คิดอย่างไรให้ใจสงบ เคยไหม ที่นอนไม่หลับเพราะคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ เคยไหม ที่ทุกข์เพราะคิดเรื่องเดิมๆที่ผ่านเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ ก็เพราะตัวเราเองนั่นแหละ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ คิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ทั้งๆที่บางเรื่อง มันก็ผ่านไปแล้ว บางเรื่องก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มีแต่เราที่คิด คิดแล้วก็คิดไปเอง จนกลายเป็นความทุกข์ใจ ไร้หนทางแก้ปัญหา จริงๆแล้ว คนคิดน้อยหรือคนไม่ค่อยคิด มักมีโอกาสที่จะมีความสุขได้มากกว่า ผิดกับคนคิดมาก ที่มักจะมีทุกข์ สร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยความคิดไปเรื่อย ในทางพุทธศาสนา จึงสอนให้เราหัดลืมเสียบ้าง การลืม ทำให้ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจมากนัก เรื่องอะไรที่พ้นไปแล้วก็ให้พ้นไป อย่าไปเก็บเป็นอารมณ์ อย่าเอามาสร้างความว้าวุ่นในใจ เมื่อลืมได้ เลิกคิดได้ จิตใจก็จะสบาย ไม่เกิดปัญหา ไม่เกิดทุกข์